คดมต้องไม่ลืมว่าน้ำนั้นไม่ใช่น้ำธรรมดามันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อกันว่าสามารถล้างบาปมุลทินภายในได้ท่านคิดว่าความเชื่อสามารถเปลี่ยนแปลงข้อเท็จจริงซึ่งมีอยู่ในตัวมันเองอยู่แล้วให้เป็นอีกอย่างหนึ่งตามที่เราเชื่อหรือ เป็นไปไม่ได้เลยพระโคดมความเชื่อมิอาจบิดเบือนความจริงได้ความจริงย่อมทรงตัวของมันอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามเป็นอันท่านยอมรับว่าความเชื่อไม่อาจจะไปบิดเบือนความจริงได้พวกการที่ท่านเชื่อว่าแม่น้ำคงคาสามารถล้างบาปมลทินภายในได้นั้นมันจะเป็นจริงอย่างที่ท่านเชื่อหรือ ูก่อนพระบุดลงมาเหมือนปุรุผูหลงทางในป่าแล้วบ่ายหน้าไปทางทิศหนึ่งซึ่งตนเข้าใจว่าเป็นทิศตะวันออกแต่ความจริงมันเป็นทิศตะวันตกความเชื่อของเขาไม่อาจจะไปเปลี่ยนทิศตะวันตกให้เป็นทิศตะวันออกได้ฉันใดความเชื่อของพระเป็นอันมากที่เชื่อว่าแม่น้ำของคาเป็นแม่น้ำสังสิทธิ์สามารถล้างบาปได้ ก็ไม่อาจทำให้แม่น้ำนั้นล้างบาปได้จริงจึงชวนกันเข้าใจผิดเหมือนูรุผู้หลงทางในป่านั้นดูก่อนมเปรียกเมือกูรุผู้หลืงมีหม้อทิแดงอยู่ไปหนึ่งมันเปือยเปลือดด้วยสิปฏิกูลทั้งภายในและภายนอกเขาพยายามชำระล้างด้วยน้ำจำนวนมากแต่ล้างเฉพาะภายนอกเท่านั้นหาได้ล้างภายในไม่ ท่านคิดว่าสิ่งปฏิกูลภายในจะร้อยหมดไปด้วยหรือเป็นไปไม่ได้เลยพระโคดงผู้เจริญบรุษผู้นั้นย่อมเหนือแรงเปล่าไม่อาจทำให้ภายในหม้อสะอาดได้สิ่งสกปรกเคยครกลางอยู่อย่างไรก็คงอยู่อย่างนั้นทู้ก่อนพรมเพราะกล่าวกายทุจริตวจีทุจริตมนูทุจริตว่าเป็นสิ่งทำให้จิตใจสกปรก และสามารถชำระล้างได้ด้วยธรรมคือความสุจริตวิ่ใช่ด้วยการอาบน้ำธรรมดาน้ำดื่มของบุคคลผู้มีกายสุจริตวิจีจีสุจริตและมนโนสุจริตย่อมเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ไปในตัวแล้ว มีศีลเป็นท่าบัณดิตสนันเสริญเป็นที่ที่ผู้รู้นิยมอ่าบกันอาบแล้วข้ามฝังได้โดยที่ตัวไม่เปียกเมื่อพระผู้มีพรภาคตรัสอย่างนี้พร่างเล่า,เ,ามเมื่อมเบิกใจว่าจำแจ้งจริงพระพจำ นี้เป็นต้นไปจวบจนสิ้นลมปราพระอันพุทธอวิชาเป็นผู้มีน้ำใจปรารถนาความสุขความสำเร็จแก่ผู้อื่นได้ฐานะที่พอช่วยเหลือได้อย่างได้กล่าวมาแล้วนี้คุณธรรมอีกอย่างหนึ่งของท่านซึ่งน่าประทับใจจิ่งนักคือมีความเคารพย่างเกรงต่อพระเทระผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐ ซึ่งพระศาสดาทรงยุดย่องแล้วมีพระสารีบุตรและพระมหากสัสสปะเป็ดเดนตนโดยเฉพาอย่างยิ่งพระมหากสัสสปะนั้นพระองค์ไม่กล้าแม้แต่จะเอยชื่อท่าน จึงส่งทูตไปมีมนพระอนเพื่อสวดอนุสาวรนาคือสวดประกาศเพื่อขอความจริงจงจากสงในการสวดน,นี้จะต้องระบุชื่อผู้เป็นปัญชายะด้วยพระอนไม่รับท่านอ้างว่าท่านไม่สามารถเลยชื่อพระมหาก,กสัสสปะต่อหน้าท่านได้พระผู้มีพระภาคทรงทราบเรื่องนี้แล้วจึงทรงบัญญัติให้สวดอนุสาวนาระบุชื่อโคดกันได้ อีกครั้งหนึ่งท่านมีหน้าที่ต้องให้โอวาทภิกษณุณีท่านขอ,ร,อร้องวีวอนให้พระมหาปสัมปะไปกับท่านเพื่อให้โอวาทภิกษุณีแทนทา่านเพราะเห็นว่าพระมหากสัมปะเป็นนักปฏิบัติที่เคร่งครัดโอวาทของท่านคงจะเป็นประโยชน์แก่ภิกษณุณีผู้ใคร่ต่อการปฏิบัติพระมหากสัมปะปฏิเสธถึงสองครั้งเมื่อพระอนุท์อ้อนวอมเป็นครั้งที่สาม ท่านจึงไปไปอย่างขัดพระอานน์ไม่ได้โดยปกติท่านเป็นผู้อยู่ป่าไม่ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะเมื่อถึงสำนักภิกษณุณีและให้บอกวาทพอสมควรแล้วท่านก็ลาก,กลับต่อมาท่านได้ทราบว่าภิกษุณีรูปหนึ่งติเตียนท่านว่าพระมหากัสสะไม่น่าจะกล่าวธรรมต่อหน้าเวเทหมุนีคือนักปราดอย่างเช่นพระอานน์เลย การกระทาเช่นนั้นเหมือนพ่อค้าขายเข็มนำเข็มมาขายแกนายช่างผู้ทาเข็มช่างหน้าหัวเราะพระมหาปสัปะกล่าวกับพระอานุ์ว่าอาน,นุ์เธอหรือเรากันแน่ที่ควรจะเป็นพ่อค้าขายเข็มก็พระศาสดาเคยยกย่องเธอบ้างหรือว่ามีวิหารธรรมคือธรรมเป็นเครื่องอยู่ประจำวันเสมอด้วยพระองค์แต่เราเนี่ยแหละ พระศาสดายกย่องในถ้ำกลางสงเสมอว่ามีธรรมเสมอด้วยพระองค์เช่นเดียวกับที่ยกย่องพระสารีบุกว่าสามารถแสดงธรรมได้เสมอด้วยพระองค์ท่านผู้เจริญ พระอนุ์กล่าวด้วยเสียงเรียดปกติอย่าคิดอะไรเลยสตรีส่วนมากเป็นคนโง่กกล่าวมักขาดเหตุผลพูดไล้อยๆไปอย่างนั้นเองการที่พระมหากษะสปะกล่าวกับพระอน์อย่างนั้นไม่ใช่เพราะท่านน้อยใจหรือเสียใจในการที่ภิกษุณีกล่าวดูหมิ่นท่านแต่ท่านกล่าวด้วยคิดว่าคำพูดของท่านคงจะถึงภิกษุณี และเธอจะได้สำนึกตนแล้วกลับความเห็นเสียการที่ภิกษุณีกล่าวเช่นนั้นเป็นการไม่สมควรจะเกิดโทษและทุกข์แก่เธอเองด้วยจิตคิดจะอนุเคราะห์อย่างนี้พระมหากัสสปะจึงกล่าวอย่างนั้นโดยความเป็นจริงแล้วพระมหากัสสปะมีความสนิทสนุนและกร,ะรุณาพระอนุยิ่งนักกล่าวกันว่าแม้พระอนุ จะมีอายุย่างเข้าสู่วัยชาราเกสาหงอกแล้วพระมหากตรตสปะก็เรียกท่านว่าเด็กน้อยอยู่เสมอและพระอานุ์เล่าก็ประพฤตินตนน่ารักเสียจริงๆ แขนธรรมรัตนพะรามหนึ่งมีพรามผู้หนึ่งเข้าไปเฝ้าพระาศาสดาถวันว่าสําหรับพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์สาวกนั้นเขาได้บูชาแล้วด้วยการถวายอาหารบ้างถวายเครื่องนึ่งหมและเครื่องใช้บ้างเวลานี้เขาต้องการจะบูชาพระรรมควรจะทําอย่างไรจึงเรียกได้ว่าบูชาพระรรมพระาศาสดาตรัสให้บูชาภิกษุ ผู้เป็นผู้หูสูรทรงธรรมเขาจึงทูลถามว่าป้อใครเล่าเป็นผู้หูสูรทรงธรรมพระผู้มีพระภาครับสั่งให้พราหมณ์ไปถามภิกษุทั้งหลายเมื่อพราหมณ์ไปถามภิกษุทั้งหลายก็ตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าผู้เป็นผู้หูสูรทรงธรรมดังกล่าวนั้นคือพระอนุพุทธอวิชชาพราหมณ์จึงได้นำจีวรไปถวายพระอนุเป็นการบูชาพระธรรม พระอานนุ์จึงเป็นสาวกที่เป็นองค์แทนธรรมรัตนะกล่าวอีกปริยายหนึ่งผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรมโดยชอบไม่ดูแคลนธรรมให้ความยังเกรงแก่ธรรมไม่เหยียบย่ำธรรมชื่อว่าเป็นผู้บูชาพระธรรม โดยความหมายอย่างสูงแม้พระพุทธเจ้าเองก็ทรงเคารพนับถือทรรมครั้งหนึ่งเมื่อตราสรู้ใหม่ๆพระพุทธองค์ประทับอยู่นะักริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราใต้ต้ตนไทรอันคนเลี้ยงแพชอบมาพักอาศัยเสมอซึ่งมีชื่อว่าอาชปานิคโครทรงปริวิตกว่าผู้ไม่มีที่พึ่งดูลำบาก ผู้ไม่มีที่เคารพที่เกรงใจก็อยู่ลำบากก็พระองค์จะถือใครเป็นที่เคารพอย่างเกรงได้ทรงตรวจดูบุคคลทั้งหลายที่พระองค์จะพึงเคารพอย่างเกรงแต่ไม่ทรงเห็นใครที่เสมอด้วยพระองค์หรือยิ่งกว่าพระองค์ในเรื่องศีลสมาธิปัญญาวิมุตติและวิมุตติยานทัศนะแต่ยังทรงตระหนักอยู่ว่าผู้ไม่มีที่พึ่งที่เคารพ ยงเกรงย่อมอยู่ลำบากพระองค์ควรจะมีใครหรืออะไรหนอเป็นที่เคารพในที่สุดก็ทรงมองเห็นพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั่นแหลว่าเป็นธรรมที่ปนณีลึกซึ้งพวรแกร่การเคารพพระพุทธองค์จึงทรงอธิษฐานพระไทยคือเอาธรรมเป็นที่เคารพแห่งพระองค์พระธรรมจึงเป็นสิ่งสูงสุดแม้พระพุทธเจ้าเองยังต้องทรงเคารพ